เขาจะหายอึดอัดเปล่า
พามาเดินเที่ยวข้างนอกครับ
ตัวอะไรเนี่ยดูไหม
นี่ครับผมพาลุงมาเดินเที่ยวข้างนอกครับผม
ได้เลยครับผม
ออกกล้องครับผม
อ๋อลุงออกกล้องนะ ลุงอะไรลุงแดง
ลุ
ลุงแดง
งแดงเฮ้ย ลุงแดงลุงแดงลุงแดง
ลุงแดง
ทำตาม
อุ้ยมีปลา
ออกนอกบ้าน
อันนี้ก็คือ
มีปลา
ลานปลาปิกนิกอควาเรียม
งานปลาแล้วมีน้องอันปันนะไลฟ์สดนะ
อ๋อไลฟ์สด
แล้วพี่โบ๊ท
แม่ปลาน่ากินส้มตำอยู่
ใช่
นั่งกินตรง ลานปลาอควาเรียมนะครับผม
โอ้โห
เอาโห มือหน่อ
อควาเรียม
อันนี้คืออควาเรียมอควาเรียม
ย มีปลาเนี่ยจับปลาแม่กูพาจับปลาไปจับปลาจับปลาไปจับปลาแม่จับ
เอาไหมจับปลากันไหม
นี่พาผมพาลุงมาเดินเที่ยวครับผม
ปลา โอ้ปลาจับปลาบนถือเลย
จับปลาได้
จับปลาตรงนี้นะโอ้ยมีปลาด้วยโว้ย มีปลาด้วยโว้ย
ไม่กัดหรอกไม่กัดหรอกหนู
ไม่ตีเลยแต่
น้องครับไม่กัดหรอกครับผม
ไม่กัดนะครับ มีปลานะน้ำไหลมีปลาเยอะแยะเลย
นี่อควาเรียม
อควาเรียมนะสวยมากเลยลูก ป้าป้าหาแม่ป้าป้าป้าปูพาไปปูพาไป ป้าป้าแม่หาแม่
โอ้อย่าร้องลูกอย่าร้องลูก
มันมีปลาแล้วมีตัวอะไรส้มนะ
อย่าร้องลูก จำได้ป่าว่าคือลูกอะไร
อาจจะจีจี
อี
นี่นี
นี่แน่
่ อนุตีเองเลย
นี่แน่
ตีเองเลยนะอาจจะ
กะลากะลาใช่ไหมใช่กะลาป่ะ
อุ้ยมีอะไรน่าดูเลย ตีเลยเอานะ
ไม่มีฮะ
เตยา เอานะเอานะ ไอ้ยา
เห็นไหมครับเห็นไหมครับผม
ตัว
พี่น้องน้อง
ยิ้มหวานหน่อยจ้า
เห็นด้วยเห็นด้วยอีสามคนเลย
อ๋อดึงไหนดึงนะดึงกล้องไหนอ๋อ โอเค อ๋อตีหน่อย อาจา
Action
รย์
action action
ดูปลาไหม หรือดูปลาหรือจะตีนี่ ตีนี่นะได้เลยได้เลย
อควาเรียม
เอานะเอานะ เจอ เอานะเจอ เอานะเจอ สนุกจริงๆนะ เอานะ
ม่วนม่วนม่วนบอ
เอาไป
เอ
หนุกจริงๆเว้ย
ครับผม
ปลาอยู่กี่ตัว ปลาอยู่กี่ตัว ปลามาหาน้องหน่อยเร็ว เดี๋ยวปูจะปูให้
คุณพล
ให้นะ
ดีครับเดี๋ยวพอไปหาน้องข้างในกัน ประตูไหนครับผม เพชรกับจี๊บ เพชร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 สิสไปเดอร์แมน อ่า ครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกต่อ ครับผม นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเย้